สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับพวกเราปลาดุกหนองคายสำหรับ อี พี นี้นะครับเราก็ยังอยู่กันที่ฟาร์มปลาดุกหนองคายนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในช่วงหน้าหนาวกันนะครับแต่นะครับมีพายุเข้ามาก็มีทั้งฝนอ่ามีหนาวมีร้อนอยู่ในวันเดียวกันเลยนี่ช่วงกลางวันนี่ตอนนี้กลางวันนะครับแดดนี่ช่วงนี้อุณหภูมิประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง องศานะครับซึ่งตอนเย็นเหลือ ยี่สิบ องศานี่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากรวมทั้งบางวันก็มีฝนด้วยไปดูกันว่าฟาร์มปลาดุกหนองคายเรารับมือยังไงนะครับอ่าไปดูกันเลย ครับผมมาเรามาดูกันว่าใครจะเป็นคนให้ความรู้เรา อ่าเจอแล้วสวัสดีครับผู้จัดการยอดนี่คนนี้เลยวันนี้จะมาให้บอกวิธีดูแลปลายังไงในช่วงหน้าหนาวอ่าเมื่อกี้พี่เกริ่นๆไปแล้ว
อืม สวัสดีครับ ครับผม
หน้าหนาวช่วงนี้กลางวันร้อน
ครับกลางคืนฝนตกครับ
ตอนบ่ายมีฝนตอนกลางคืนเย็นมากอากาศนี่สวิง
ครับผม ครับ
อยู่ประมาณสักสิบองศาได้ สิบถึงสิบห้า องศา
ครับ
ฟาร์มเรารับมือไง
ก็ของเราก็จะรับมือโดยการที่ว่าเราต้องจะหมั่นให้พนักงานเช็คดูอาการปลาเป็นหลักก่อนว่าบ่อไหนที่มันมีอาการเอ่อเริ่มป่วยหรือยังไงเราจะได้รีบรักษาก็คือ ของเรามันมันไม่มีหลังคาด้วยมันซึ่งค่อนข้างที่ว่าควบคุมยากด้วยนะใช่ครับเพราะว่า
อ่า ควบคุมยากนะครับเราใช้แค่สแลนใช่ไหม
ใช่ครับผมเวลาฝนมันลงเม็ดอย่างเงี้ยมันก็จะโดนผิวหนังของปลาแล้วมันก็จะกัดแล้วทีนี้
อืม อ๋อมันจะกัด
เพราะฉะนั้นเราก็หมั่นหมั่นเช็คเช็คคุณภาพน้ำแล้วก็ดูดูเอ่ออาการปลาเป็นหลักก่อนว่ามันเป็นยังไง
อืม อืม อ่าค่าน้ำก็สำคัญ
ใช่ครับผม
ตัวปลาเองก็สำคัญนะครับแล้วก็นิสัยของมันจะเปลี่ยนไหมนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
อ่าตอนนี้น้องๆทำอะไรกันอยู่
ก็อ่าตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนถ่ายน้ำกันอยู่
กำลังเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ
ใช่ครับครับผม
อ่าก็คือประจำวันแหละ
ไปทำงานงานประจำครับ
อ่าทำงานประจำวันอ่าต้องเอาของเสียออกในแต่ละวันนะครับ
ครับผม ครับผม
อันนี้ถ้าใครเผื่อคนเข้าใหม่นะครับยังไม่รู้นะ ทำไมเราถึงเปลี่ยนถ่ายน้ำ
เพราะว่าของเราเนี่ยเราเราไม่ได้ทำแบบระบบไบโอฟอกก็คือของเราของเสียมันจะ
อืม อืม
หมักหมมอยู่ในบ่อแล้วซึ่งซึ่งไม่มันไม่สามารถที่ว่าจะย่อยสลายไปเองได้ซึ่งมันเป็นบ่อผ้าใบเราก็
อืม อืม อืม
มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกวัน
อ่า
ครับ
เยอะแค่ไหนปริมาณในการเปลี่ยนถ่ายน้ำ
ก็เราจะเช็คดูว่าของเสียมันเยอะไหมเพราะว่าแต่ละวันปลามันกินอาหารไม่เท่ากันอยู่แล้วบางวันมันก็จะกินเยอะถ้าวันไหนแดดจะจัดก็กินเยอะ
อืม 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 อ๋อแดดจัดกินเยอะ
ใช่ครับถ้าถ้าวันไหนกินน้อยพรุ่งนี้เช้ามาเราก็เปลี่ยนแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แต่ถ้ามันกินกินเยอะจัดเราก็เปลี่ยนร้อย
อ๋อ อืม
ครับ
ก็ดูดูกลิ่นดูสีของน้ำเป็นหลัก
ใช่ครับผมเพราะว่าเพราะว่าการเลี้ยงในบ่อผ้าใบถ้า
อ่า
ถ้าเราเปลี่ยนถ่ายน้ำแล้วน้ำยังมีกลิ่นเหม็นของแอมโมเนียของของเสียอยู่ปลามันจะกินอาหารน้อยลง
อืม อืม อ่าอ่าโอเคแล้วตอนนี้มีโรคอะไรเข้ามาไหมช่วงนี้
ครับผม ก็อย่างอย่างผมจะแนะนำเลยบ่อนี้คือ
อ่ะมาดูกันครับ
ซึ่ง ซึ่งช่วงอ่าสองอาทิตย์รวมกับอาทิตย์นี้
อืม
อุณหภูมิมันเปลี่ยน
อ่าสวิง
ฉับพลันใช่ครับก็คือฝนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝน
อ่า
ปลาพวกนี้ก็จะเริ่ม อ่า อ่าเขาเรียกว่าแบคทีเรียเริ่มเริ่มจะมาแล้ว
อ๋อแบคทีเรียคือดูดูยังไงมีแผลหรือว่ารอยหัวหรือยังไง
ครับ ที่ ก็ ก็ ก็คืออ่าตัวนี้เรารักษาเบื้องต้นไปแล้วแผลไอ้ตามคีบหลังเริ่มหายไปแล้ว
อืม อ๋
แต่แต่ยังจะเหลือเป็นบางตัวที่ว่า
อ
อย่างอย่างตัวนั้นยังจะลอยอ่อนอ่อนแออยู่ซึ่งซึ่งอ่าแบคทีเรียได้ไปเข้าไป
อืม อ่าตัวนี้เลยป่ะ
ใช่ครับก็คือ
อ่าอย่างนี้นะหัวตั้ง
ใช่ครับ
หัวตั้งเลยนะ
ก็คืออย่างพวกนี้แบคทีเรียจะเข้าไปไปอยู่ในลำไส้แล้วจะกินอาหารไม่ได้แล้วพวกนี้
อืม อืมอืมอืมอ๋อแต่ตัวอื่นยังแข็งแรงอยู่เลยนะ
ครับ ใช่ครับก็ก็คืออันนี้เรารักษาเบื้องต้นแล้ว
ยังว่ายอยู่ข้างล่าง อ่า
แต่ก็ยังอยู่ในกระบวนการรักษาอยู่
อ่ะบอกได้ไหมเคล็ดลับในการรักษาของเราใช้อะไร
ครับ ก็ของเรา ของเราใช้เป็นแบบอ่าไม่มีสารเคมีอยู่แล้ว
อ่าไม่มียาปฏิชีวนะ
ครับ ใช่ครับก็คือผมใส่แค่เกลืออย่างเดียว
ใส่แค่เกลือนะครับอ่าปริมาณบอกอีกทีได้ไหมครับ
ครับ ก็คือของเราเนี่ยจะอ่าจะใช้อยู่ประมาณ หนึ่งกระสอบ
หนึ่งกระสอบต่อต่อหนึ่งต่อหนึ่งบ่อนะครับบ่อนี้กี่คิว
ต่อบ่อ ใช่ครับ ก็ประมาณสิบห้า
สิบห้าคิวใช้เกลือหนึ่งกระสอบ
ครับผม ใช่ครับก็ประมาณสี่สิบโลอย่างอย่างเห็นไหมครับพวกนี้ที่ที่แบคทีเรียใช่ครับ
อืมโอ้โห อ่าหางหางกูด หางโดนกัดไปหมดแล้ว
ใช่ครับก็คือพวก
อันนี้คือแบคทีเรียเข้า
แบคใช่ครับผม
อืม
ก็คือ อันนี้มันเริ่มดีขึ้นผมก็เลยให้ให้พนักงานเริ่มเติมน้ำมากขึ้น
อ๋อ
เพื่อเพื่อลดความแออัดของมันด้วยนะครับ
อืมอืมแล้วช่วงนี้อาหารยังกินเหมือนเดิมไหมอาอากาศเปลี่ยนขนาดนี้
อ่าเป็นบางวันครับ
อืม
ถ้าช่วงที่เราให้อาหารถ้ามันมีฝนนี้มันก็กินน้อยลงอย่าง
ถ้ามีผลกินน้อย
ใช่ครับอย่างสมมุติมันเคยกินอ่ายี่สิบกิโลสามสิบกิโลมันก็จะกินแค่สิบ
อืม อ๋อแล้วเราทำยังไงทำให้มันไม่ผอมอ่ะ
ก็คือเราก็ถ้ามันกินน้อยแบบนี้เราก็เพิ่มรอบการให้อาหาร
เพิ่มรอบ
ใช่ครับผมปกติเราจะให้อยู่สองแล้วเปลี่ยนน้ำเสร็จแล้วเราให้สามแต่เราให้น้อยแต่บ่อยครั้งอย่างนี้
อืม อ๋อ ให้น้อยจะบ่อยครั้ง
ใช่ครับเพื่อให้ให้ปริมาณอาหารมันมันเต็มที่เหมือนเดิม
อืมอ่าแต่ละฟาร์มก็มีเทคนิคของตัวเองนะก็คือฟาร์มปลาดุกก็จะใช้แบบนี้แหละเราก็ดูจากอ่าวิธี
ครับ ใช่ครับผม
การกินอาหารของมันเป็นหลัก
ใช่ครับผมก็ดูดูจากปลาแล้วก็การกินอาหาร
อ่า อืมแต่นี่อาการดีขึ้นเยอะแล้วใช่ไหมครับ
ดีขึ้นเยอะแล้วครับ
ก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงที่บอกว่ามันมันเสียหายอ่ะ
โอ้ อย่างก่อนหน้านี้ก็คืออย่างตัวหางเปื่อยครีบหลังก็จะเปื่อยไปหมดเลยครับก็คือพร้อมที่จะตายอย่างเดียว
อ่า อ่า อ๋อที่จะตาย
ครับผมก็เลยแบบอ่าถ้ามันจะตายแล้วเราก็อ่าจัดการด้วยวิธีของเราคือผมรดน้ำครึ่งครึ่งหนึ่ง
อืม รดน้ำครึ่งหนึ่ง
ใส่เกลือเข้าไปกระสอบหนึ่งเลยครับแบบให้ให้มันขับเมือกออกเลย
ใส่เกลือ อ๋อ ให้มันขับเมือก
แล้วเราก็เช้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำอีกแล้วเราก็ทำทำซ้ำๆประมาณ
อืม อ๋อก็คือใช้เกลือบำบัดแหละเน้นเปลี่ยนถ่ายน้ำกับใช้เกลืออย่างเดียวจบอ่ะอาจจะเปลืองน้ำหน่อยนะ
ถ้าอาการมันหนัก ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าของเสียมันก็ออกไปตามน้ำ
อืมอย่างที่ว่านะครับเพราะว่าของเรานี่ไม่ได้ใช้ยาปฏิชีวนะเลยเพราะนั้นมันก็ต้องแลกกับการต้องเปลี่ยนน้ำกับใส่เกลือเข้าไปขยันเปลี่ยนหน่อยแต่นี่อาการดีขึ้นเยอะแล้วนะครับแทบไม่มีหัวตั้งละ
ใช่ครับ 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 ครับ ดีขึ้นเยอะเลยครับ ครับ
มีอยู่ไม่กี่ตัว อ่า แล้วบ่ออื่นยังมีอีกไหมอาการพวกนี้
อ่าบ่ออื่นก็ยังมีเป็นบางตัวแต่แต่ไม่เยอะ
ไม่เยอะอันนี้คือหนักสุดแล้วเนาะ
แต่อันนี้หนักสุดเลยครับบ่อนี้
อันนี้หนักสุดนี่จะเห็นได้นะ
อันนี้เพิ่งฟื้นขึ้นมาครับ
อันนี้ก็จะมีหัวตั้งอยู่ถ้าผมดูนะประมาณสักสิบยี่สิบตัวนี่แสดงว่าก่อนหน้านี้น่าจะมีเป็นร้อยนะนี่
ใช่ครับ ครับผม ก็คือก่อนหน้านี้ตักออกวันละไม่ต่ำกว่าสิบกิโล
อืมคือแยกออกไปรักษา
คือคือทั้งทั้งป่วยที่ป่วยหนักเอาเอาไม่ได้แล้วทั้งตายอย่างนี้ครับตายแล้วก็โดนโดนตัวอื่นกินอย่างนี้
อืม อืม อืมก็คือเราต้องรีบเอาออกก่อน
ใช่ครับก็
ก่อนที่เชื้อมันจะลาม
ก็อย่างพวกนี้ก็ถ้าเราเห็นอีกเราก็จะไล่ตักออกเอาเอาเอาไปบ่ออื่นก่อนเพื่อเพื่อแยก
ไล่ตักออก ไม่ต้องเสียดายคือไม่ต้องเสียดายเลยนะผมบอกไว้ก่อนเพราะว่าในเลี้ยงแบบเรามันไม่เหมือนบ่อดินนะเพราะอันนี้ถ้ามันติดเชื้อนี่มันลามเร็วมากนะเพราะเราเลี้ยงหนาแน่นนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ยอดก็จะตัดปัญหาด้วยการเอาออก
ใช่ครับก็คือเราเอาง่ายๆเราก็เอาไปกักกักตัวก่อน
ง่ายกว่าเสียหายน้อยกว่า กักตัวเออ
<laughs> ใช่ครับเอาไปกักตัวก่อน
เหมือน กักตัวกักตัวแล้วก็รักษาแยกรักษาอ่าเหมือนเหมือนคนเลยนะติดเชื้อโควิด
ใช่ครับ ใช่ครับแยกรักษาก่อน ครับผม
อ๋อมันจะได้ไม่ลามนะครับ
ใช่ครับแต่ข้อดีของเราก็คือข้อดีการเลี้ยงบ่อผ้าใบแบบนี้มันดีอย่างหนึ่งมันเป็นโรคมันเป็นแค่บ่อเดียว
อ่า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 ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นบ่อดินพี่ไปลองคิดดูมันไปหมด
อืมเอาไม่ทัน
กำไรหายหมดครับทีนี้
หน้าหนาวนี่ต้องระวังเลยนะเนี่ย
โอ้หนักครับแล้วก็มันมันหนักอีกช่วงที่ว่าอ่า หน้าหนาวจะเปลี่ยนเป็นเป็นร้อนเนี่ยมันปรับ
อ๋อช่วงอากาศเปลี่ยน
ใช่ครับแล้วก็อย่างฝนมานี่ไม่รู้จะร้อนจะหนาวจะฝนอย่างนี้ปลามันมันก็
อืม
ค่อนข้างที่มันปรับตัวยากนะครับ
อืม อ่าแล้วช่วงนี้นะครับยังมีฝนอีกอาทิตย์หนึ่งนะผมดูจากพยากรณ์แล้วนะเช้าอ่าเช้าก็จะเย็นเย็นพอมากลางวันนี่ร้อนบางทีมีฝนแจมแล้วกลางอ่าตอนเย็นก็กลับไปเย็นอีก
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ ครับแล้วก็ลมแล้วก็ฝนอยู่นี่แบบวันหนึ่งมันมีสี่ฤดูนะ
แล้ว เอออันนี้ต้องเฝ้าระวังนะครับก็ก็อย่างนี้แหละแต่ว่าคือผู้จัดการยอดแกก็ผ่านมาสองสามปีแล้วล่ะรู้หมดแล้วล่ะว่าต้องทำยังไงใช่ไหมครับอ่าอันนี้ดูดูดูนี่ก็คือแข็งแรงไปเยอะแล้วนะ
ครับ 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 ครับก็ก็เริ่มเริ่มเข้าว่ายเข้ามาหาคนแล้วก็น่าจะแบบเริ่มเริ่มจะกินอาหารได้บ้างแล้วครับ
อ่า อืม โอเคถ้างี้ใครที่อยากจะเลี้ยงแบบเราอ่ะส่วนใหญ่ตอนนี้ยังเป็นบ่อดิน
ครับ
ถ้าใครอยากจะเลี้ยงแบบเราแล้วเจอปัญหาที่แก้ไม่ได้ ก็หลังไมค์มาได้นะ เพราะว่านี่บางทีผมผมหรือแอดมินหรือพี่ออยบางทีพี่ออยไม่ว่างผมก็จะถามผู้จัดการยอดนี่แหละอ่าว่าให้ตอบให้หน่อยข้อมูล
ครับผม
ส่งมาให้หน่อยว่าบางทีมีคนถามมาโอ้โหไม่รู้จะรักษายังไงเลย บางทีส่งรูปมาโอ้โหกินไปครึ่งตัวแล้วมั้งบางทีผมต้องทิ้งอ่ะ
ถ้าถ้ามัน <laughs> ถ้ามันครึ่งตัวมันก็ค่อนข้างหนักเลยครับ
เออถ้ามันต้องทิ้งโอ้โหบางทีนี่กินเข้าไปถึงข้างในเลย กินเข้าไปถึงก้างกระดูกกลางมาแล้วอันนั้นก็ต้องทิ้ง
ครับ แต่ครับแต่บางตัวของเราที่มันหนักจริงผมลองทดสอบผ่าดูแบบ
อืม
ผ่าไส้ออกมาลำไส้เน่าเลยครับเหม็น
อ๋อก็คือทิ้งดีกว่า
แล้วใช่ครับก็คือกระเพาะไม่ย่อยด้วย
ทิ้งดีกว่าพูดง่ายๆอย่าไปเสียดายนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ อย่าไปเสียดายปลาสี่ห้าตัวครับกับปลาตันหนึ่งอย่างนี้ไม่คุ้มครับ
เออ <laughs> แลกไม่คุ้มนะครับ อ่า โอเคว่าอ่ะถ้างั้นที่ก่อนจะจากกันทิ้งท้ายหน่อยว่า ปลาที่เลี้ยงในบ่อผ้าใบ หรือว่าในคอนกรีตที่ไม่ใช่แบบดิน
ครับ
ข้อควรระวังหน้าหนาวย้ำให้คนฟังอีกทีหนึ่งว่าต้องระวังอะไรบ้าง
ก็ แนะนำถ้ามีเป็นหลังคาก็จะดีหน่อยเพราะว่าน้ำฝนหนึ่งละมันเป็นกรด
อ่า แน่นอน
ใช่ครับเป็นกรดแล้วมันทำให้ปลาของเราซึ่งมันเป็นปลาหนัง
อืม
มันค่อนข้างที่จะกัดกัดหนังผิวหนังของปลาดุก
อืม ค่าพี เอช เปลี่ยน
ใช่ครับค่าน้ำต่างๆเปลี่ยนคือเพราะฉะนั้นเราต้องถ้าเป็นหน้าฝนหน้าหนาวเราต้องหมั่นเช็คแอมโมเนีย
อืม
พวกค่าน้ำค่าน้ำค่าพารามิเตอร์ต่างๆเราต้องหมั่นเช็คพวกอุณหภูมิว่าอ่าอย่างสมมติวันนี้เราวัดแล้วสมมติได้ยี่สิบแปดองศาพรุ่งนี้ลดลงเหลือยี่สิบสี่อย่างนี้เราเราต้องมาดูว่ามันมันลดลงไปกี่องศาอย่างนี้
อืม อืม อืม
แล้วทำไมเราก็ต้องหมั่นมาเช็คว่าทำไมปลาเรากินอาหารน้อยลงหรือเป็นยังไงเพราะว่าจากเคยกินดุๆกินอาหารค่อนข้างเยอะแต่ทำไมมัน
อืม อืม
มันลงเพราะสาเหตุอะไรครับ
อืม อ่า แล้วถ้าเกิดอีกอย่างหนึ่งคนถามเยอะ หน้าหนาวปลากินอาหารน้อยเราคือเคยพูดไปแล้ว อ่ะย้ำให้อีกทีครับ
ก็คือถ้าหน้าหนาว
ปลากินอาหารน้อยทำยังไง
ปลากินปลากินอาหารน้อยเราก็เปลี่ยนวิธีคือให้น้อยแต่บ่อยครั้ง
ให้น้อยแต่บ่อยครั้ง
อย่างอย่างสมมุติว่าวันหนึ่งบ่อนี้เคยกินสามสิบกิโล
ครับ
เราให้สองคาบคาบละประมาณสิบห้ากิโล
ครับ
เราก็อาจจะขยับมาห้าคาบก็ได้อย่างนี้ครับ
อ๋อ
ครับ
ก็คือเว้นช่วง
คาบละหกกิโลใช่ครับก็คือให้น้อยแต่บ่อยครั้ง
เว้นช่วงเอา ทีละสองชั่วโมงสามชั่วโมงอะไรก็ว่าไปนะครับ
ใช่ครับ
และอันนี้เรามีตัวช่วยไหมพวกวิตามินหรือว่าเกลือแร่หรืออะไรเรามีไหม
ก็มี ของเราจะใช้เป็นพวกโปรตีนน้ำเสริมด้วยครับช่วงหน้าหนาว
โปรตีนน้ำถ้าเกิด อ๋อ ก็คือเหมือนมันกินอาหารน้อยโปรตีนไม่ถึง
ใช่ใช่ครับเราก็อัด
เราก็ให้โปรตีนน้ำเข้าไป
อัดเข้าไปครับผมแล้วก็จะเป็นพวกวิตามิน
อ๋อ
วิตามินรวมของปลาดุกหนองคายที่เราเสริมครับ
เสริมเมือก อ่า โอเคนี่
เสริมไขมันเสริมเมือกครับ
<laughs> อันนี้ก็เลี้ยงในแบบฉบับปลาดุกหนองคายนะครับ นี่ก็ผู้จัดการยอดใช้ประสบการณ์ทั้งหมดแหละ มันก็มาถ่ายทอดให้ฟังนะครับ
ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ นี่สำหรับการเลี้ยงในหน้าหนาว แล้วก็ในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงในระหว่างวันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้จัดการยอดมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ อ่าสำหรับคลิปดีๆนะครับ ก็ติดตามเข้าไปดูกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือว่า Facebook นะครับ Facebook อย่าลืมนะ เราเป็น Facebook ใหม่แล้วนะครับ ชื่อปลาดุกหนองคายนะครับ Facebook เก่าปลาดุกหนองคายขีดส่งออกเข้าไป report กันเยอะๆนะ <laughs> ให้เว็บมันหายไปเลย โอ้เราโดนแย่งไงเรากลับมาไม่ได้ละโอเค ก็ติดตามกันได้สำหรับเพจใหม่ปลาดุกหนองคาย แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับ คลิปอันนี้ก็จะออกด้วยนะครับ แล้วก็มีคลิปย้อนหลังอีกเข้าไปดูได้ก็มีความรู้นะครับ เก่าๆย้อนกลับมาดูได้นะครับ ชื่อว่าปลาดุกหนองคาย Channel นะครับ แล้วก็ทาง TikTok นะครับปลาดุกหนองคายอ่าสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ วันนี้เราเลี้ยงปลา วันหน้าปลาเลี้ยงเรา